ลุงคะ แล้วถ้าน้ำท่วมเหมือนปีที่แล้วล่ะคะ
น้ำคงไม่ท่วมมั้ง ทำไมถึงคิดว่าน้ำมันจะท่วมล่ะ
คือคุณพ่อของน้ำขิงบอกว่าบ้านญาติที่อยู่ทางใต้ อาจจะถูกน้ำท่วมน้ำขิงก็เลยคิดว่า ถ้าน้ำท่วมบ้านเรา เราก็จะติดเกาะไปไหนไม่ได้ ถ้ารถที่มีอยู่กลายเป็นเรือก็ดีสิคะ
อืม
ได้สิจ๊ะ
พี่กุ๊กกิ๊กล้อน้ำขิงเล่นหรือเปล่าคะ
ทำได้จริงๆสิจ๊ะ พี่ๆที่โรงเรียนนวมินทราชินูทิศเบญจมาราชาลัย เขาได้นำจักรยานสามล้อนี่แหละ มาทำให้วิ่งบนบกก็ได้ในน้ำก็ได้
แล้วเขาทำไปเพื่ออะไร แล้วจักรยานลอยน้ำได้ยังไงคะ
ก็คำถามเยอะๆอย่างนี้ ลุงว่าไปฟังพี่เขาเลยดีไหม
ดีค่ะ
ดีค่ะ
คือว่าบ้านน้ำท่วมอะค่ะ คือถนนเนี่ยมันจะมีแบบพวกงูอะไรอย่างเงี้ยเลื้อยผ่านแล้วก็จะมีพวกเศษแก้วอยู่ข้างใต้อย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าเราเดินออกไปเราก็จะเกิดอันตรายได้อย่างเงี้ยค่ะ แต่พอดีถนนใหญ่มันน้ำไม่ท่วมอะค่ะ เราก็เลยเออถ้าเกิดว่าเรามีจักรยานอะไรที่ปั่นออกไปซื้อของได้แบบปั่นออกจากบ้านออกไปซื้อของได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็น่าจะดี แล้วทีเนี้ยหลังบ้านเป็นคลองค่ะ แล้วคลองมันมีขยะอยู่ แล้วหนูเห็นขวดน้ำอ่ะมันลอยน้ำอยู่อะค่ะ ก็เออขวดน้ำมันก็ลอยน้ำได้ ถ้าเราใช้ขวดน้ำทำเป็นทุ่นลอยให้มันใช้เป็นที่ทำให้สิ่งประดิษฐ์ของเราลอยได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะดีเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นของเหลือใช้แบบคนใช้แล้วก็ทิ้งแล้วก็เก็บมาทำได้อย่างเงี้ยค่ะ
จักรยานลอยน้ำได้ที่ได้รับคัดเลือกเป็นหนึ่งในสิบสิ่งประดิษฐ์ที่ช่วยบรรเทาภัยพิบัติของโครงการ พี ที ที Youth Camp สองพันสิบสอง คืนความสุขให้ชุมชนจ้ะ
พี่กุ๊กกิ๊กบอกว่าจักรยานอยู่บนบกก็ได้อยู่ในน้ำก็ได้ จักรยานทั้งใหญ่และหนักจะลอยน้ำได้ยังไงล่ะคะ
อืม พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เป็นทุ่นหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
เวลาอยู่ในน้ำอะค่ะ คือจะมีขวดที่ทำเป็นทุ่นนะคะทำให้มันลอยน้ำได้อะค่ะ เวลาพอเราปั่นอย่างเงี้ยใบพัดที่มันติดอยู่กับล้อค่ะ มันคือมันจะปัดน้ำไปข้างหลัง แล้วเวลาอยู่ในน้ำค่ะ พอเราปั่นไปแล้วมันก็จะเลยจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าค่ะ คือจะคล้ายๆกับ แบบเวลาปั่นจักรยานทั่วไปเลยอะค่ะ แต่ว่าเราแค่มีใบพัดเพื่อให้มันสามารถปัดน้ำไปข้างหลังให้เคลื่อนที่ในน้ำได้อะค่ะ เราจะมีหางเสือติดอยู่ตรงล้อหน้าค่ะ จะใช้แบบแผ่นโพลีคาร์บอเนตอะค่ะ ปิดไว้เพื่อกันไว้ค่ะ แบบพอมันเป็นแท่งมาอย่างเงี้ยมันสามารถบังคับทิศทางน้ำได้ค่ะ พอเราหักแบบแฮนด์เลี้ยวเหมือนจักรยานทั่วไปค่ะ มันก็จะเลี้ยวเหมือนปกติเลยค่ะ